เดี๋ยวเดี๋ยว
และมีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาก็ยังยอมให้เขา
โอเคมา
เอาไปหมดหั วใจ รักแฟนฉันเศร้าคนเดียวใช่ ขอขอโทษที่เห็นใจ
อาวุธ ขอเอาสไนเปอร์
อยากไล่เขาไปไกลๆให้เธอมองใจฉันดีกว่าไหม
ไอตัวนี้ดีกว่า มาละ
แค่เพียงเห็นเธอเคียงกันทำให้ฉันน้ำตาแทบล้น
มาไง
ยังมีแค่เราคนเดียวแบบนี้ มามีฉันอีกคนเปิดใจเหลือเหลือถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้
เอือ
ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ฉัน
มา หอเหลือง
ได้หรือเปล่า
เห็นแล้วหอแดง อีหอแดง
ฉันมีความหวัง
มามามา
นี้ และมีสิทธิ์แค่นี้ก็เอาแม้ว่าเธอจะเลือกเขา
มาอีหอแดง มามามา นี่ไงเจอคนที่สอยเราแล้ว โอ
ก็อย่าเพิ่งย้อมให้เขา
พลาด
เอาไปหมดหัวใจ
มันไม่ล็อกหัวเหมือนแฮก
ฉันไปไหนไม่รอด
ไปหอฟ้าเหรอ
แต่รักใคร สักคนไม่ง่ายเล
เจอแล้ว ตาย
ย
เพื่อนข้าตาย
ฉันไม่กล้า
บน
ลืมไม่กล้าทิ้ง
โอ้
ไป
มันขยับเรื่อยๆเลยอ่ะ
เลยเพราะรู้ว่าใจ
ขอให้ศัตรูอยู่นิ่งแค่นั้นแหละ
ฉันเจ็บมากแบบนี
เห็นแล้ว
้
หอแดง ไอ้นี่ก็ซุ่มแต่หอแดง เหมือนมันเหมือนมันติดใจหอแดง ไม่มีใครไปบุกหอแดงเลย โห ตาย เอ้า ตายเฉยโหโดนไง โห โห อ๋อ เน็ตมันค้าง
อยู่เหลือถ้าเธอยังคงเธอเอาไว้
มาอัดมาได้สองนาทีแล้ว
ถ้าเธอยังไม่แน่ใจ
เริ่มเกมแบบเนี้ย โห
เก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า
ชิปเลย ไงเจอแล้ว
ถ้า มีความหวังสักนิด และมีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา
ตาย
แม้เธอ
ตัวชวานดาเมจ
จะชอบเขาอย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ
มา มามาอ่านมาได้สองนาทีโอ้ย
ถ้า เธอ จะชอบเขาอย่าเพิ่งยอมให้เขา
อีโวเจ๊เจอดาเมจ
เอาไปหมดหัวใจ
มันไม่มีระบบแต่งปืนก็เออสิครับ เออค้างค้างค้าง โอ้โห
พอ
ล่าง
กินแค่ไหนก็สุดดรีม อร่อยสุดดรีมกับเนสเล่เอ็กซ์ตรีม
ตาย What the
เล็บหมูยาหังกาแมวดำ
speedrun เล่นเกมครับ ตายแน่ๆไอตัวนั้นต่อ
ส้มตำที่เคยขาย คนที่รู้รักอายก็อยู่
โอ้โหตายโอ้โห
มา
สี่นาทีอัดมาสี่นาที
เจ้าของของปุ๋ยก็สบายดี
โอ้มาเกิดล่างโอ้โห คิดเลย แป๊บหนึ่ง
มืออายนั้นยา บายแก้มเจ้าบ่ได้ดอก
โอเค แค่ speedrun เล่นเกม
อายมันคน
อ่าก็มาเกิดแล้วก็จบเกม
กระจอก แม่
อ่า แค่นี้เกมนึง
มันบ่